ขอเจริญพร เช้านี้โยม นำกล้วย กับส้มมาถวาย และโยมนิมนต์มาฉันที่บ้านโยม ที่ดอนเมือง นะมองเห็นธรรมชาติที่อยู่ บริเวณรอบๆบ้านโยมนะมีตุ่มน้ำ มีต้นดีควายป่า นะ ถือว่าเป็นยาสมุนไพร นะที่อาตมาก็ฉันอยู่เป็นประจำ นะไขมันในเลือดสูงๆเนี่ยก็สามารถจัดการได้ นะแล้วก็ยังอีกหลายๆโรคเลยทีเดียว โยมก็นำมาปลูกไว้ บริเวณข้างบ้าน นะเช้านี้ ข้อคิดธรรมะเล็กๆน้อยๆจากส้มและกล้วย ก็เคยพูดไว้บ้างแล้วบางส่วนนะ ว่าหลายคนบอกว่าขอให้ชีวิตเป็นเรื่องกล้วยๆนะขอให้ชีวิตเจอแต่เรื่องกล้วยๆ ก็หมายถึงว่าอยากจะให้ชีวิตแบบง่ายๆนะไม่บริหารจัดการยากนัก ถ้าบริหารจัดการยากแล้วก็มีความทุกข์เยอะนะโยมก็จึงมีความรู้สึกว่า มักจะ พยายามสร้างเหตุปัจจัย ว่าทำยังไงให้ชีวิตเป็นเรื่องกล้วยๆให้มันง่ายขึ้น นะบางคนก็บอกว่าขอให้มีส้มหล่น นะขอให้ส้มหล่น ก็หมายถึงว่าอยากจะ ได้อะไรมาแบบง่ายๆนะมีโชคมีลาภบ้าง นะก็เลยบอกขอให้เป็นเรื่องกล้วยๆ นะแล้วก็ขอให้ส้มหล่น แต่ก็อาตมามองไปเห็น ต้นดีควายป่า นะโยมยังปลูกไว้หลังบ้านอีกเป็นแถวเลยเยอะเลย นำมาจากจังหวัดตราด โยมช้าง นะแล้วก็โยมลุงหมอสงบ นะหมอสงบที่บ้านโยมจะมีเยอะเลย นะฉันวันละ เช้า5ใบ กลางวัน5ใบตอนเย็น5ใบ สุขภาพดีเยอะเลยทีเดียวโยมแต่ก็ฉันยากนิดนึงมันจะค่อนข้างจะขมๆก็นึกถึงตรงนี้นะโยมว่า ชีวิตเป็นเรื่องกล้วยๆ <coughs> ก็อาจจะไม่กล้วยเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงคนก็ต้องป่วยแน่ๆ ถ้าพระจะอวยพรบอกขอให้โยมไม่ป่วยนะขอให้โยมไม่ป่วยเลยเป็นไปไม่ได้หรอกโยมยังไงก็ต้องป่วยเป็นคนในยังไงก็ต้องป่วย มันไม่ง่ายนะโยมมันไม่กล้วยสำหรับชีวิตที่เกิดมาแล้วต้องป่วย นะขอให้โยมอย่ามีโรคอย่ามีภัยให้ชีวิตเป็นเรื่องกล้วยๆนะโยม ไม่ได้หรอกโยม ยานี่ก็ยืนยันอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องป่วยก็ต้องไข้คนทุกคนนะ ยังไงก็ต้องป่วยต้องไข้แน่นอน นะขอให้โยมจงร่ำรวยนะมีเงินมีทองเจริญรุ่งเรืองนะโยม เป็นไปยากเหมือนกันถ้าพระอวยพรแต่โยมไม่ได้มีเหตุปัจจัยเดิม นะเห็นตุ่มน้ำเนี่ยก็นึกถึงว่า ปุพเพกตปุญญาตาบุญเก่าไม่เคยสะสมไว้ ไม่มีบุญอยู่ในเสบียงบุญในตุ่มน้ำนี่ไม่มีเลย นะการที่พระเพียงแค่อวยพรขอให้โยมร่ำรวย ก็คงยากเพราะว่าปุเพกตปุญญาตาคือบุญเดิมที่มีสต็อกไว้บุญในสต็อก เหมือนน้ำในตุ่มไม่มี ก็ยาก หรือบางทีน้ำในตุ่ม มีแต่ตักใช้เสียจนไม่ได้ตักเติม ตักออกไม่ตักเข้า มีช่องเข้าเท่านี้แต่มีรูรั่วเท่ากำปั้น มันก็อาจจะออกเยอะทีเดียวแล้วไม่ได้ตักเข้าด้วยอันนี้ก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ ฉะนั้นถ้าพระจะอวยพรขอให้เป็นเรื่องกล้วยกล้วยเรื่องการเงินนะโยมการเงินของโยมจงเป็นเรื่องกล้วยกล้วย ได้มาแบบง่ายๆนะโยม ก็คงยาก ฉะนั้นก็ต้องทำสองเหตุ คือวันนี้ก็ต้องสร้างเหตุปุเพกตปุญญาตาสำหรับอนาคตไว้ ถ้าวันนี้เรามีบุญเก่าน้อยก็ต้องสะสมบุญวันนี้ให้เยอะหน่อย นะหรือว่าในอดีตชาตินะเราไม่ได้สร้างทานไว้เกิดมาชาตินี้ทำมาหากินก็ต้องลำบากกว่าคนอื่นหน่อยแต่ก็ยังพอมีที่ความร่ำรวยได้เรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิคือตั้งตนไว้ชอบในชาติปัจจุบันมีความขยันขันแข็ง นะมีความมุมานะมุ่งมั่น นะก็พอที่จะเรียกว่าตักน้ำใส่ตุ่มได้ถึงน้ำในตุ่มในอดีตไม่เคยตักไว้ ก็ตักเติมในชาตินี้ นะฉะนั้น เรื่องกล้วยกล้วย นะก็คงจะต้องเกิดจากเหตุสองเหตุคือของเก่ากับของใหม่ประกอบกัน การที่พระจะอวยพรขอให้โยมจงรวยรวยณบัดนี้มันก็เป็นไปได้ยากเป็นไปไม่ได้เพราะเหตุใครก็เหตุมัน นั่นเรื่องกล้วยกล้วย ตรงนี้ก็พอมองเห็นได้ว่าหินที่วางอยู่ที่พื้นเนี่ยมีความแข็ง นะแต่เขาก็ นะมีการผุกร่อนไปเป็น ธรรมดา แข็งขนาดไหนเก่งขนาดไหนมันก็มีเวลาที่จะต้องท้อแท้กันบ้างเป็นธรรมดานั่นแหละ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เห็นได้จากคำว่าเรื่องกล้วยกล้วย นะก็คือว่า กว่าจะเป็นกล้วยสุกได้ นะก็ต้องเป็นกล้วยดิบกล้วยดิบมาก่อน มีลูกเล็กๆมาก่อนเป็นหัวปลี ออกมาจนเป็นกล้วยลูกเล็ก ต้องบ่มจนงอมจนสุก ทานได้ ฉะนั้นถ้าบอกว่าเรื่องกล้วยกล้วยคือหมายความว่าขอให้สำเร็จเหมือนปอกกล้วยเข้าปากปอกกล้วยเข้าปากไม่ง่ายเพราะกว่าจะเป็นกล้วยกว่าจะปอกเข้าปากได้ ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร มีเวลามีระยะเวลา ดังนั้นการที่พระจะอวยพรไม่ให้ป่วยไม่ให้ไข้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โน่นขอให้นี่ขอให้นั่นขอให้เป็นเรื่องกล้วยกล้วย ต้องเกิดจากเหตุที่เราสร้างเอง พระอวยพรก็ให้กำลังใจบอกเหตุให้โยมไปสร้างเหตุแล้วก็จะเกิดผล ขอให้ส้มหล่นนะโยม ขอให้ส้มหล่น ถ้าไม่เคยเขย่าต้นส้ม ส้มจะหล่นก็คงจะยากเลยโยม นะถ้าเขย่าต้นส้มก็หมายความว่ามีความเพียร บางครั้งบางทีบางคนมีบุญเก่าเยอะ แต่ไม่ได้สร้างเหตุใหม่เพื่อที่จะดึงบุญเก่ามาใช้ ก็ยากนะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีเยอะทีเดียวโยมที่บางคนเนี่ยมีเหตุ <coughs> สร้างไว้ดีและผลในปัจจุบันปฏิบัติเขาก็จะได้บรรลุเป็นพระสกทาคามีอนาคามี นะได้เป็นพระโสดาบันแต่ไปคบคนไม่ดี พอไปคบคนไม่ดี ชีวิตก็ตกต่ำเลยชีวิตก็ย่ำแย่เลยชีวิตก็วิบัติเลย เหตุสร้างมาดีแต่ปัจจุบันไม่ได้สร้างเหตุต่อเนื่องกัน ก็เลยกลายเป็นว่าชีวิต นะแทนที่จะได้เป็นพระสกทาคามีอนาคามีใกล้ความเป็นพระอรหันต์แต่กลับต้องตกนรกขุมลึกๆเพราะไปคบคนไม่ดี ส้มนี่ก็เช่นเดียวกันนึกถึงว่าถ้าหากว่าอยากให้ส้มหล่นแต่ ไม่ได้เขย่าต้นส้ม ก็คงจะยาก ไม่ได้เขย่าต้นไม้ลูกไม้ก็คงไม่หล่นละโยม ถ้าไม่ได้เขย่าต้นเขาหมายถึงว่าไม่ได้ใช้ความเพียรในปัจจุบัน มีลูกส้มมีผลส้ม มีผลไม้ มีของดี แต่ไม่ได้เก็บมาดื่มมากิน นะไม่ได้นำมา เป็นยารักษาโรคไม่ได้นำมากิน ไม่ได้เขย่าต้นไม้ไม่ได้เขย่าต้นส้ม ต่อให้มีส้มต่อให้มีผลไม้ต่อให้มีใบยาแต่ไม่ได้เก็บมากินไม่ได้เขย่าต้นเขาคือไม่ได้ใช้ความเพียรในปัจจุบัน ความขยันไม่มี ต่อให้มีของเดิมดีๆบางทีมันก็ให้ผลได้ยาก ก็ขอให้ วันนี้จากส้มและกล้วย นะและข้อคิดที่อยู่รอบๆตัวทั้งหินทั้งต้นดีควายป่าทั้งตุ่มน้ำ และต้นไม้ เป็นข้อคิดเตือนใจก่อนที่จะฉันเช้าวันนี้ และไปบรรยายที่ยุวพุทธิกสมาคม ขอความเจริญจงบังเกิดมีกับทุกๆท่านทุกอย่างขอให้เป็นเรื่องกล้วยๆด้วยการสร้างเหตุปัจจัยให้ดี และผลดีก็จะเกิดขึ้นจากเหตุที่สร้างอย่าอ้อนวอนขออะไรจากใคร แบบเพ้อฝันนะโยม ทุกอย่าง ไม่ได้เป็นเรื่องลมๆแล้งๆทุกอย่างต้องเกิดจากการกระทำของเรา ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับทุกๆท่าน อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พะลัง สาธุ ขอความยิ่งใหญ่ในใจ เหมือนพญามังกรจงมีกับเรา ด้วยการ คิดดีพูดดีทำดี เพียงเท่านี้ชีวิตก็อยู่ในร่องรอยของการบรรลุธรรมในเบื้องหน้า อย่าออกนอกเส้นทางนะโยม เราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติ ขอให้เจริญเจริญในธรรมไปด้วยกัน สาธุ